อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม กับข้าวเช้านี้
สนับสนุนโดย แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเจ้าโอนะคะ ตามที่สัญญากันไว้ค่ะ โอจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปกินเมนูอะไรอร่อยๆกัน ซึ่งตอนนี้โอก็อยู่ที่หน้าร้าน โอก๋วยเตี๋ยวพริกสดค่ะโออยากทราบมากเลยว่าก๋วยเตี๋ยวพริกสดเป็นยังไง อยากรู้ว่าเมนูความอร่อยเมนู signature ของร้านนี้จะเป็นยังไง พร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาชิมเมนูเด็ดๆทางร้านก๋วยเตี๋ยวพริกสดแล้วค่ะแต่ละอย่างน่าทานมากๆวัตถุดิบน่าทานแล้วก็แต่ละชิ้นใหญ่มากๆเลยอยากจะถามพี่โอว่า สูตรเด็ดของทางร้านนี่คือเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวพริกสดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
คือตัวนี้
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะแนะนำหนูหน่อยค่ะ
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ผมตั้งใจทำจะเรียกว่าอยากให้มันออกมา100%คำว่า100%ก็คือไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาเนี่ยก็เป็นลูกชิ้นปลาที่ไม่ผสมแป้งเลย
ค่ะพี่โอ ไม่มีแป้งเลย
ใครแพ้แป้งมาทานได้เลยทำจากเนื้อปลา100%
นะ โอ้โห
เช่นกันน้ำจิ้มพริกสดที่ใส่ลงไปเนี่ยก็คือคิดสูตรขึ้นมาให้แบบสามารถเข้ากับทุกเส้น
ค่ะ เป็น
แล้วให้กินแล้วไม่รู้สึกว่าชืดไปหรือว่าเผ็ดไป
เผ็ดไป
เปรี้ยวไป
จริงๆแล้วคุณผู้ชมจะได้ยินว่าก๋วยเตี๋ยวพริกสดอาจจะเป็นรสชาติที่มันเผ็ดอะไรเงี้ยไม่ได้เผ็ดอย่างนั้น
เผ็ดครับ ใช่
แล้วขอถามเลยค่ะว่าเมนูทางร้านเนี่ยมีทั้งหมดกี่เมนูคะแบบร้านใหญ่มาก
ครับก็คือจริงๆแล้วอาหารของที่ร้านเนี่ยมีประมาณ17หรือ18ชนิด
น่าจะมาเยอะมาก โอ้โห
แต่มันสามารถ mix กันได้จนกลายเป็น ประมาณ70เมนู
70 เมนูค่ะอันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
<chuckles> ครับผม
แล้วส่วนอย่างอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็น เมนูที่ผมให้กับทางโรงบะหมี่เขาทำพิเศษขึ้นมาให้
โรงบะหมี่
ใช่ก็คือเอา
คือหมายถึงว่าโรงงานทำเส้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เอาสาหร่ายใส่เข้าไปในเส้นบะหมี่
สาหร่ายค่ะโอ้ตายน่าชิมมาก
ใช่แล้วผมก็ทำน้ำซอสงาราดเข้าไป
ค่ะ
เพื่อให้มีความหอมแบบคล้ายๆอาหารญี่ปุ่นนิดหนึ่ง
ไม่รอช้าค่ะตอนนี้ขอชิมก่อนนะคะอย่างแรกที่โอจะชิมนะคะก็จะเป็น signature ของทางร้านค่ะก๋วยเตี๋ยวพริกสดนะคะเห็นว่าลูกชิ้นไม่ใส่แป้งเลยแต่ที่เห็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งนะคะชิ้นใหญ่มากจริงๆดูอันนี้ยังไม่ตัด
ครับ
กลมบล็อกใหญ่มากขออนุญาตตัดก่อน
ชิ้นปลานี่ยังทำจากมืออยู่เลยนะครับ
อ๋อนวด
บีบมือใช่ไม่ได้ใช้เครื่อง
นวดคือประมือนี่คือก็ต้องนวดเองอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะใช้ตี
ตีเสร็จแล้วบีบเป็นลูกเองกับมือ
ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ต้องไม่นานครับเพราะว่าเราต้องรักษาความเย็น
วันหนึ่งเนี่ยใช้ประมาณกี่กิโลคะเนี่ย
ประมาณ40ค่ะ
40ช่วงนี้สถานการณ์โควิดต้องทำลดลงไหมคะหรือว่าปกติเหมือนเดิมลดลงเนาะ
ค่ะ ลดลงครับ ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลย
ก็แบบ
โดยตัวน้ำจิ้มเนี่ยนะครับ
อืม
จะไม่มีผสมน้ำเปล่าน้ำส้มสายชูเลยเป็นมะนาว 100%
มันหอมอะค่ะน้ำจิ้มอะมันมีกลิ่นพริกกลิ่นมะนาวออกมาแล้วมันเข้ากันกับลูกชิ้นปลาที่กัดเข้าไปแล้วมันไม่มีความแป้งอะ
ค่ะ ครับ
คือ เวลาเราทานเราจะรู้ว่าอันไหนเนื้อปลาจริงอันไหนแป้งมีความเด้งดึงของปลาด้วยแล้วมันก็เข้ากันกับน้ำจิ้ม
ครับผม
อันนี้เขาปลาอะไรคะ
เนื้อปลานี่เป็นปลาช่อนทะเลครับ
ปลาช่อนทะเลนะคะ
เป็นปลาทะเลใช่จะมีความสดมาก
เส้นก็ดูไม่แบบว่าไม่แห้งยังมีความนุ่มนวลยังมีความแบบว่ามันไม่จับกันนะคะนะ
ใช่
ต่อไปเลยค่ะคุณผู้ชม ขอชิมสาหร่ายใช่ไหมคะเส้นสาหร่ายที่พี่โอบอกคือตัวนี้
ใช่ครับ เส้นบะหมี่สาหร่าย
รส เส้นบะหมี่สาหร่าย
เกี๊ยวนี่ก็ไม่มีแป้งเลยนะครับ
เกี๊ยวนี่คือหนูกัดเข้าไปอ่ะ
ครับ
หนูไม่ได้เจอแผ่นเกี๊ยวเลยหนูเจอกุ้งเลยค่ะพี่
ใช่ครับก็คือสั่งให้เขาทำใบเกี๊ยวแบบบางมา
กุ้งโตมากกุ้งใหญ่มาก กัดเข้าไปคือเหมือนกินกุ้งสดๆเด้งดึงอะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าที่พิเศษจริงๆ
<laughs>
หนูเชื่อพี่โอว่าหนูกัดเส้นบะหมี่ไป
ค่ะ
กลิ่นสาหร่ายมันลอยขึ้นมารู้เลยว่าคือสาหร่ายเยอะมาก
ครับ มีความเป็นญี่ปุ่นเลย <laughs> ขอบคุณครับ
อร่อยมากๆค่ะตอนนี้ แล้วเราชิมก๋วยเตี๋ยวไปแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวพริกสดนะคะไม่ได้มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวด้วยค่ะหนูสนใจจานนี้เพราะว่าทุกอย่างมันรวมกันเมนูอะไรคะพี่
ครับ อันนี้เป็นข้าวหน้าไก่นะครับปนกับหมูกรอบ
มีข้าวหน้าไก่ปนกับหมูกรอบโทษนะคะขอลองใหญ่มากอะอย่างจานนี้ราคาเท่าไหร่อะคะพี่โอคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็70 บาทครับ
70 บาทโอ้มีหมูกรอบกุนเชียงข้าวหน้าไก่
ครับ
อย่างนี้ต้องมีน้ำจิ้มไหมคะไม่มีเอาน้ำนี้ราดเลย
ปกติจะมีน้ำจิ้มเป็นจิ๊กโฉ่วค่ะ
อ๋อ
ซอสเปรี้ยว
ข้าวก็มีนะคะเมนูข้าวนี้มีเยอะไหมคะ
มี จริงๆมีแค่4อย่างครับแต่สามารถ mix กันได้มีเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบแล้วก็หน้าไก่เห็ดหอม
มิกกันได้ จานนี้พิเศษมากเลยค่ะได้ทั้งหมูกรอบทั้งไก่ได้ทั้งกุนเชียงขอชิมจานนี้แล้วกันน่ะเพราะน่าทาน
<laughs> อันนี้ก็จริงๆข้าวหน้าไก่เขาต้องทานกับไข่ดาว แต่มันก็พอดีที่ร้านผมไม่มี
ไข่ดาวด้วย
ลูกค้าก็เลยบอกว่าเพิ่มหมูกรอบมาให้หน่อยสิ
อ๋อ อ๋อก็เลยเอามา mix กันเลยอย่างนี้ทุกอย่างก็ mix กันได้หนูขอลองชิมก่อนนะคะ
อาใช่ครับกลายเป็นลูกค้าชอบ ครับ
ข้าวหน้าไก่นี่ มีสูตรไหมคะสูตรเฉพาะของทางร้านเลย
ก็จริงๆไม่มีนะครับผมเริ่มต้นจากได้จากสูตรของโกยซีหมี่แล้วก็มาปรับ
เริ่ม อืม
เราก็ไปชิมจากที่ร้านนู้นร้านนี้มาให้เราก็
อืม
ค้นหาว่ามันหอมเพราะอะไร
อืมอร่อยค่ะ <laughs> อร่อยมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
น้ำราดไก่เนี่ยมันเข้ากันกับข้าวด้วยนะคะไก่พี่โอนุ่มมาก
ใช่ครับ
เข้ากับหมูกรอบ
ต้องหมักนิดนึง
ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยค่ะเมื่อกี้หนูถามหาน้ำจิ้มเพราะว่ามันมีรส
ค่ะ
เค็มของน้ำราดก็จะมีหวานตอนปลายลิ้นนิดนึงมันก็กลมกล่อมพี่โอค่ะหนูอยากให้พี่โอฝากร้านนิดนึงค่ะว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนมีช่องทางการติดต่อยังไงจะสั่งยังไงอะค่ะ
ใช่ครับ ครับก็ร้านตั้งอยู่ที่ปากซอยสุคนธสวัสดิ์25นะครับ
ค่ะ
ถ้าวิ่งมาทางถนนเกษตรนวมินทร์มาจากมหาลัยเกษตรเนี่ย ให้เลี้ยวซ้ายที่ตมเบอร์172นะครับเลี้ยวซ้ายมาเพียง700เมตรร้านจะอยู่ซ้ายมือครับ โดยช่องทางการติดต่อก็นอกจากเบอร์โทร 0624949533
อืม
ก็จะมีทางไลน์นะครับ @พริกสด1998ก็ยังไงฝากอยากให้ลองมาชิมนะครับอาหารผมเชื่อว่า สมราคาจริงๆครับ
อืมจริงค่ะอร่อยจานใหญ่ได้เยอะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณพี่โอมากๆนะคะที่จัดเมนูพิเศษมาให้โอได้ชิมอร่อยมากๆค่ะแล้ววัตถุดิบก็ดีมากๆนะคะขอบพระคุณนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอให้ลูกค้าเยอะๆค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่า
กับข้าวเช้านี้
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคาร น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงที่2ของรายการแล้วนะคะได้เวลาเข้าครัวกับเชฟปูแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เป็นเมนูอะไรสวัสดีค่ะเชฟ
สวัสดีครับน้องฝัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
มา
เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะครับมีชื่อว่าสปาเกตตี้โอริโอ
ค่ะ เฮ้ย ใส่นี่เหรอขนมเหรอ
เออเนี่ยมีคนถามเยอะมาก เชฟสปาเกตตี้โอริโอคือผัดสปาเกตตี้แล้วเอาโอริโอบดลงไปหรือเปล่า
<laughs>
จริงๆไม่ใช่
ค่ะ อืม
สปาเกตตี้โอริโอเนี่ยมีชื่อเต็มว่าสปาเกตตี้อากิริโอโอริโอ
อ๋อเป็นชื่อของเขาเหรอคะ
เป็นชื่อของเขาเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับ
อุ้ย
แล้วก็เป็นสปาเกตตี้ที่ได้รับความนิยมมากๆในบ้านเราเพราะรสชาตินั้นจัดจ้าน
อืมเข้ากับแบบรสชาติไทยของเรา
ใช่ แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่าผมเคยไปงานมางานหนึ่งแล้วทำสปาเกตตี้เนี่ยให้ฝรั่งกิน
ค่ะ อ่า อ่า
ฝรั่งบอก โอ้แม่เจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งแม่เจ้าด้วยเหรอ
Oh my god
อ่าโอ้ย จี
my god why is so delicious so ทำไมมันอร่อยขนาดนี้
ไอ้ ฝรั่งติดใจเหรอ
ผมบอกเลยมันมีความลับอยู่ที่ซอส
ค่ะ อ๋อ
เพราะเขาใส่แค่เกลือพริกไทยไงเราใส่มากกว่านั้น
อืม อืมอืม
เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยดีกว่า
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มต้นนะครับ ผมให้ดูซอสก่อนตัวนี้เนี่ยเป็นซอสวิเศษ
อืม
นะ ผมไม่ได้มาขายซอสแต่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมให้ลองทำดูที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
วิธีการทำก็คือการผสมซอสปรุงรสนะครับ1ส่วนน้ำตาลทราย1ส่วนน้ำมันหอย3ส่วนผสมเอาไว้ผัดได้ตั้งแต่ผัดกะเพรายันทำหูฉลาม
โอ้โห
ลองทำดูนะ1ส่วนหมายถึงว่าถ้าใส่ซอสปรุงรส1ถ้วยน้ำตาลทรายก็1ถ้วย
ค่ะ อ่า
น้ำมันหอยก็ 3 ต่อมาเกลือพริกไทยนะครับแล้วก็จะมีหอมใหญ่นะกระเทียม
สามถ้วยเออ ค่ะ
อันนี้ใบไทม์แต่จริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมทำอยู่ที่บ้านอยากได้กลิ่นอายของอิตาเลียนให้ใช้ออริกาโนตัวนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้นะ
ค่ะ
พริกอันนี้คือแฮมนะครับเริ่มต้นนะครับผมจะใส่กระเทียมลงไปในกระทะนะฮะ
ขั้นตอนนี้นะคะขั้นตอนแรก
เสร็จเรียบร้อยก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปเลย
อืม
แล้วก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะครับ
ค่ะ
จริงๆเส้นสปาเกตตี้โอริโอเนี่ย จะเน้นเป็นน้ำมันมะกอกแบบเคลือบเส้นเลย
อือฮึ น้ำมันมะกอกเนี่ยเขามีหลายแบบนะ
ใช
แบบทานแบบไม่ผ่านความร้อนได้เลยกับแบบที่ต้องเอามาผ่านความร้อนแบบนี้เพราะฉะนั้นอ่านฉลากดีๆนะคะ
่ โอ้อันนี้น้องฝันพูดมาเนี่ยอันนี้น่าสนใจเพราะว่าหลายคนไม่รู้น้ำมันมะกอกเนี่ยมันจะมีแบบที่เอามาใส่เป็นสลัดนะกับแบบเอามาทอดเอามาผัดนี่คนละแบบกันนะอันนี้ผมใส่ใบไทม์ลงไปแล้วนะ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ใส่ใบไทม์ลงไปผัดเนี่ยก็ให้มันมีกลิ่นหอมหลังจากนั้นผมจะใส่เป็นแฮมนะครับหรือว่าคุณผู้ชมจะใช้เบคอนก็ได้ลงไปเจียวก่อนผัดสักนิดนึงให้เขาออกมีกลิ่นหอมแล้วน้ำมันในตัวของแฮมกับเบคอนนี่ออกมานะ
ได้เลย ค่ะ
ผมก็จะปรุงรสด้วยซอสวิเศษ
ซอสพิเศษสูตรเชฟป
นี่ซึ่งตอนนีู้รู้กันทั้งประเทศแล้ว
รู้แล้วค่ะ
เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยใส่เส้นนะ
เออ
นี่เส้นสปาเกตตี้นี่ผัดเส้นให้เข้ากับเครื่องปรุงพริกแห้ง
เตรียมตัวฮัตชิวได้เลยค่ะ
พริกแห้งนะครับนี่
โรยลงไป
เราก็จะใส่ลงไปนะคุณผู้ชม
เอง
หลังจากนั้นผมก็จะปรุงรสสุดท้ายนะครับด้วยพริกไทยนะครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนู
สปาเกตตี้โอริโอครับผม
นะคะวิธีทำก็ง่ายๆนะคะทำที่บ้านได้อร่อยแบบ work from home นะคะแล้วก็อิ่มท้องด้วยนะคะประหยัดเงินอีกด้วยนะคะ ใครที่ดูไม่ทันติดตามเราได้ดูย้อนหลังได้นะคะ Facebook แล้วก็ YouTube ของเรา S&C Emporium ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้รายการกับข้าวเช้านี้นั้นหมดเวลาลงแล้วผมกับน้องฝันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการกับข้าวเช้านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ